ก็มีลูกค้าถามผมว่านะครับว่า ฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ยใส่แล้วมันจะบินไหมนะครับผมก็เลยถามลูกค้าว่าพี่ขับเท่าไหร่อ่ะเขาบอกขับ สองร้อยบอกโอเคสองร้อยไม่บินนะครับแต่ถ้าสามร้อยบินนะครับเพราะว่า ฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ยออกแบบมาแค่ยึดตรงกลางนะถ้าคนขับสามร้อยเนี่ยมันต้องยึดหูเจาะเพิ่มด้านข้างนะครับก็คือวันนี้มีลูกค้ามาจากนครสวรรค์ที่เสื้อฟ้าเนี่ย เขาโทรมาถามว่ามีฝากระโปรงไหมนะครับมีแผ่นใต้ท้องไหมถ้ามีปุ๊บเดี๋ยวผมมาเลยก็ผมเลยบอกว่ามีนะอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันครับว่าเขารู้จักร้านผมได้ไงนะนี่อ่ะพี่พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของรถนะ
ทำไมครับเบียร์ได้อยู่
เมียด่าอยู่เมื่อกี้เมียด่าอยู่ตอนแต่งรถเมียบอกแต่งแล้วไม่เคยบอกกูเลย
อ่าไม่เคยบอก
ไม่เคยบอกแล้วพี่
บอกความจริงก็ตายเลยต้องโกหก
ราคาไม่ตรงนะ
ตาไม่ตก
ตอนโพสต์เพจต้องโพสต์อะไร
มามาร้านเบียร์ได้นะฝากระโปรงคณะสามพัน
ไม่ได้ ก็คือพี่เขาอ่ะอยากได้ฝากระโปรงแล้วเมื่อเช้าถามว่าอะไรนะบอกฝามันบินไหม
อ่าฝาบินไหมใช่เพราะฝาเดิมมันบินไง
ใส่แล้วมันจะบินไหมใช่ไหม เขากลัวว่ามันบินนะฮะแล้วก็นครสวรรค์อยุธยาเป็นไงพี่
ปากซอย
นี่เป็นไงปากซอยด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพามาดูฝากระโปรงดีกว่าเนี่ยว่าดูงานเนียนไหมนะครับอันนี้เป็นแบรนด์ Akana นะครับราคาไม่แพงครับราคาติดตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมติดตั้งนะครับสำหรับพี่เขาผมลดไปห้าร้อยค่าน้ำมันนะฮะเขามาไกลรุ่นนี้เป็นรุ่นแบบว่าเจาะกลางด้วย พี่เขาถามว่าตรงนี้แข็งแรงปะ จะบินปะ
แข็งแรงครับ ไม่บินครับ
ไม่บินใช่ปะ
บินบินยากพวกนี้
ส่วนใหญ่ที่
แข็งแรง
คือ
ฝาบินครับ
อืม
คือเกิดจากคนลืมล็อก
ใช่ไหม
ลืมลืมกดแล้วมันล็อกอะครับ
อ๋อ
เพราะว่าฝาคาร์บอนใส่มาเยอะแล้วมันไม่เคย
นี่เป็นแบรนด์นี้นะ Akana นะครับนี่ก็มี
ใช่ครับ อันนี้เป็นปี
อ่า
อ่า อันนี้เป็นเดือน
อ่าอ่าจุดยึดก่อนที่พี่เขากลัวเนี่ยพี่มานี่เนี่ยที่พี่เขากลัวเนี่ยจุดยึดตัวนี้ มันแข็งแรงแล้วเป็นเหล็กนะครับยึดน็อตสี่ตัวแล้วก็โครงสร้างตรงเนี้ยที่ผมบอกกระดูกอ่ะมันมีสองชั้นไงถ้าเกิดเป็นฝาธรรมดาบางๆมันจะไม่มีกระดูกเนี่ย มันก็จะมันจะอ่อนกว่านี้อันนี้คือมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่านะครับ
ความร้อน
ใช่
ให้ตัวได้
อ่าไอเรื่องบินเนี่ยไม่บินแน่นอนอ่ะอันนี้เสร็จเสร็จยัง
เดี๋ยวไขอีกครั้ง
อ่าเอามาดูร่องน้ำตรงนี้หน่อยพี่เขากลัวว่าร่องนี้น้ำจะเข้านะครับคือถามว่าจอดตากฝนเนี่ยมันมีละอองเข้าไหมมีบ้างอยู่แล้วครับเพราะว่าดีไซน์ของช่องเนี่ยเป็นระบายอากาศเป็นรูจริงๆนะฮะส่วนผ้าเนี่ยก็จะเป็นลายสองอ่ะนะอันนี้เรียกลายสองนะครับ เก็บงานด้วยการใช้น้ำยาขัดให้นะครับขอดูน้ำยาหน่อยนี่โฆษณานิดนึงนี่ใช้น้ำยานี้นะ อย่าดูนานเดี๋ยวรู้ ก็ใช้น้ำยาขัดด้วยนะฮะวิธีปิดนะครับอันนี้ลูกค้ารู้แล้วนะวิธีปิดเนาะ เดี๋ยววิธีปิดฝากระโปรงคาร์บอนนะครับก็คือ คือตัวล็อกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับมุมนี้กดตรงนี้นะครับ แนะนำว่ากดแบบนี้นะครับคือถ้าทิ้งลงไปเนี่ยไม่ลงเพราะน้ำหนักของฝาเนี่ยมันน้อยนะครับปกติเมื่อกี้พี่ทิ้งงี้ใช่ปะ เฮ้ยมันก็ลงนะ เอออย่างนี้ก็ลงนะแต่คือถ้าความชัวร์จริงๆเอามือดันเนี่ยชัวร์กว่ามันจะมีระยะหนึ่งที่แบบตอนแรกมันไม่ค่อยเท่านะมุมนู้นเหมือนหนาไปนิดนึงเขาก็แต่งให้แล้วล่ะระยะตรงเนี้ยนะครับ ลองมาดูฝั่งนี้นิดนึงเหมือนระยะตรงเนี้ยนะให้มันใกล้เคียงว่าตอนแรกมันห่างกว่านี้นะครับเยอะนะครับขอบคุณมากๆแล้วกันนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
แล้วไปไหนต่อครับนี่กลับเลย ดูเมียก่อนเมียนั่งอยู่นู่นนะ
เดี๋ยวไปกินกุ้งก่อน
เดี๋ยวกินกุ้งตลาดกลางเนี่ย
ตลาดกลาง
โอเคก็ขอบคุณมากๆพี่มาจากนครสวรรค์ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวยังไงก็ประกันสินค้าผมด้วยแล้วกัน
ใช่มีประกัน
มีอะไรเดี๋ยวก็เคลมเดี๋ยวผม
อะไรนะ บินถ้าถ้าถ้าล็อกแล้วบินเขาเคลมใหม่ให้
อ่าอ่า อ่าโอเค
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ล็อกแล้วบินอันนั้นต้องเสียตังค์เอง
โอเค ยินดี
ยินดี
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดี
โอเคโอเคขอบคุณครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ